อันนี้จะเป็นการจุด ถ่านตัวนี้เป็น ถ่านอัดแท่งที่ ทำมาจาก wood chip นะครับ ตัวนี้อาจจะมืดๆหน่อย อัดยังได้ไม่ดีนักนะครับ ที่เทสก็ มืดๆนิดหนึ่ง สี่ ห้า ใส่ไว้6ก้อนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะติดไว้ไหม เน้นนะครับอันนี้เป็น wood chip นะครับหรือว่าไม้สับ ตอนจุดก็ อันนี้คือจุดด้วยวิธีธรรมชาติ อาจจะเป็นคลิปที่นานหน่อยก็ดูเอาก็กัน ตามจริงถ้าจะยกไปที่แสงเยอะๆก็น่าจะได้ เดี๋ยวย้ายไปที่แสงเยอะๆกันนี้นะ แต่ไม่ต้องก็ได้ เอางี้แหละจะได้เห็นเลย ซึ่งถ้าอยู่ที่บ้านผมก็จะจุดเตาแก๊ส จุดเอาแต่นี่อยู่บ้านสวนเลย เอาแบบ บ้านสวนบ้านสวนนี่แหละ ง่ายๆให้ดูแบบ ยาวๆเลยครับ ก้อนถ่านก็น่าจะประมาณ6เซน 5-6 เซนประมาณนี้ ถ้าดูดีๆก็เริ่มติดแล้วครับ แต่จริงมันมีวิธีการจุดที่มันแยบยลกว่านี้นะแต่ขี้เกียจนะครับ ใช้อะไรใกล้ๆตัวจุดไปเลย ดูไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆ เดี๋ยวจะย้ายไปในที่ที่สว่างกว่านี้สักนิดหนึ่ง นี่นะครับ เมื่อกี้ย้ายประมาณสัก ไม่ถึง5 วิ ตอนนี้ผ่านเวลาไป5 นาทีนะครับ ถ่านก็จะเริ่มติดบ้างแล้ว ข้างหลังนั้นก็จะเป็น ถุง wood chip นะครับ อันนี้จะเป็น wood chip ถ้า wood chip ไม่อยู่ตรงนี้ก็แสดงว่า wood chip หาย ดูกันเลยยาวๆ ไม้ที่ใส่ไปก็ไหม้ไม่หมดสักที อยากรู้ว่าไอ้ ควันจาก wood chip เนี่ยมัน มากมายแค่ไหน
อันนี้มาเคี่ยหยังนี่
อยากให้ไม้ไหม้หมดเลยไว้นะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว พวกไม้ที่ใส่เข้าไปก็ น่าจะ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเบี่ยงอันนี้ขึ้น โอเค เบี่ยงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูควันนะครับ คือถ่านอัดแท่งก็คือถ่านอัดแท่งนะครับไม่ใช่ถ่านไร้ควันนะครับ เพราะในส่วนผสมมันจะต้องมีพวกอินทรีย์สารที่มีอยู่ก็คือ ตัว แป้งมัน ตอนนี้ก็คือแป้งมันกำลังเผาไหม้อยู่ นี่ครับควันจากแป้งมัน ผมจะไม่เรียกถ่าน อัดแท่งว่า ถ่านไร้ควันนะครับ ถ้าถ่านไร้ควันจริงๆก็คือตัว Biochar นะครับอันนั้นไร้ควันจริงๆ ติดง่ายไฟแรง แต่อันนี้เป็นถ่านอัดแท่ง จะเรียกอีกกี่รอบผมก็เรียกถ่านอัดแท่ง ควันมากควันน้อยนี่อยู่ที่เปอร์เซ็นต์แป้งที่เราใส่เข้าไปนะครับถ้าเราใส่แป้งเยอะมันก็จะมีควันเยอะหน่อย ถ้าเราใส่แป้งน้อยลงมันก็จะมี ควันน้อยลง ก็คือควันหมดไวกว่านะครับ8 นาที ให้ประมาณสัก10 นาทีน่าจะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ น่าจะต้องเป็น2 part หรือเปล่า ยาวๆไปเลยในเซ็นเซอร์กล้องเริ่มร้อน ไฟจาก wood chip แรงนะครับเนี่ย แรงเอาเรื่องเลย แต่ข้อเสียคือตัว wood chip เนี่ย มันเขาเรียกว่า ความเป็นถ่าน มันไม่ค่อยจะ 100% เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เอามาทำถ่านอัดแท่งถามว่าถ่านมาแล้วใช้งานได้ไหมใช้งานได้แน่นอนครับแต่เราก็ต้อง ยอมกับการที่มันมีควันเนี่ยค่อนข้างเยอะ ช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่ง จะติด ตอนนี้ผมใส่6ก้อนนะครับถ่านน่าจะประมาณก้อนละ6เซน ขนาดก้อน ตัวนี้อัดด้วยเครื่องอัดขนาดใหญ่หน่อยนะครับ เป็นตัวมอเตอร์น่าจะ7แรงม้า มอเตอร์ใหญ่มาก นี่ครับ ติดแล้วนะครับ ในควันก็เริ่มลดลงลดลงนะครับ เพราะว่า ความร้อนมันมาเผาไหม้ พวกส่วนผสมที่เป็นแป้งแล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อย่างที่บอกว่า wood chip เขา ความสุกของเขามันไม่สม่ำเสมอเหมือนถ่านเผาปกติ ก็คือถามว่าเอามาทำได้มันก็ได้แหละ แต่อัดมาก็ จะยากหน่อยแหละ หนึ่งแหละผิวไม่ค่อยสวย สองก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยควันค่อนข้างเยอะ อันนี้ผสมแป้ง น้อยนะครับค่อนข้างน้อย แต่ที่จะทดลองใหม่คือจะผสมแป้ง 10% นี่ ลุกเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ ถือว่าติดเต็มที่แล้วควันเหลืออีกนิดหน่อย ซึ่ง ถ้าเป็นการเอาไป หุงต้มตุ๋นอะไรเงี้ยก็ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยแล้วก็ไฟก็ใช้ได้เลย อาจจะเป็น หม้อดำนิดหน่อย น่าจะโอเค ตอนนี้ 11 นาที อันนี้เอาตั้งแต่ ไม้ขีดติดเลยนะครับ ตั้งแต่ไม้ขีดจุดลงไปที่กระดาษ นี่จะชดเชยเวลาตอนที่ย้ายเตาด้วย 5 วิ